วันนี้จะพามาดูการปอกขนุนนะครับ การปอกขนุนเป็นยังไงมาดูกันครับ อันนี้ขนุนสายพันธุ์อะไรครับนี่จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้แล้ว
โอ้ขนุนปอกนั้นใส่อะไรครับสีเหลืองๆน้ำมันบ่
น้ำมัน
น้ำมันอ๋อต้องใส่น้ำมันด้วย
มัน
ใส่น้ำมันด้วย
เหนียว
กันเหนียวนะครับกันเหนียวต้องทาที่มีดทามีดเนาะอันนี้ปอกเสร็จแล้วจะอยู่ในไอ้เนี่ยกระมังในกระมังโอ้น่ากินนะครับนี่เนาะ
หวานหวาน
หวานเม็ดมันเนี่ยเอาไปต้มได้
เม็ดไปต้ม
อ๋อต้มได้นะครับนี่ครับนี่ลุงกำลังปอกขนุนนะครับ โชว์สเต็ปการปอกขนุนต้นนี้อยู่ตรงไหนนี่หลังบ้านนะ
หลังบ้าน
อันนี้ปอกแบบบ้านๆเราเลยนะครับ ก็เอาไปกล้วยกระสอบปูเลยแล้วก็ใส่ถุงขายได้ไอ้ขาวๆนี่เรียกอะไรตรงนี้
แกน
แกนมันอร่อยอร่อยนะครับขนุนหมดลูกนี้ก็หลายถุงแล้วเนี่ยได้หลายถุงเนาะนี่พอได้แล้วก็มาไว้ในนี้ เตรียมบรรจุใส่ถุง ขายต่อไปนะครับในต้นหมดยังครับลูก
หมดแล้ว
หมดแล้วลูกสุกมันนะ
นี่
นี่คือน้ำมันน้ำมันหรือสไลด์ลูก
น้ำมันพืช
น้ำมันเนาะสีเหมือนสไลด์เลย
น้ำมันพืช
เป็นยังไงครับการปอกขนุนของเรานะครับ แบบบ้านๆเลยนะครับ